แม่อุ้มอิ๋ม นี้กำลังจะขึ้นรถประจำฟาร์ม นำเข้าสู่ฟาร์มนะครับแม่อุ้มอิ๋ม ครบเครื่องเรื่องควายไทย ครับ เป็นแม่ที่เชื่อง เหมาะกับการเสริมบารมีในคอกในฟาร์ม เสริมฮวงจุ้ยเสริมธุรกิจเสริมดวง เสริมสุขภาพ ความอุดมสมบูรณ์ความอยู่ดีมีแห่ง อันนี้กำลังจะนำเข้าฟาร์ม ท้องได้ ห้าหกเดือนตรวจท้อง แล้วนะครับผ่านแต่ว่ารู้สึกมีข้างในจะมีสองหัวใจ เหมือนกับได้แฝด แต่เรายังต้องการตรวจซ้ำอีกประมาณอีกสองเดือน นำเข้าสู่ ธีรวุฒิฟาร์มร้อยเอ็ดนะครับ คนเลี้ยงดูเจ้าของ เสี่ยแจ็คดัมซิ่งนะครับ สนใจฝากไว้ในอ้อมกอดพ่อพี่น้องด้วยนะครับ เราจะนำไปโชว์ตัวที่สนามประกวด ทุกสนามทุกมีงานนะครับฝากติดตามชมด้วยครับสวัสดีครับ